สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงาน ระวังความเครียด การถูกกระทบกระทั่ง อาจจะรู้สึกกดดันกับเรื่องงานพอสมควร คุณต้องประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะ สร้างจิตใจให้เข้มแข็ง มีอะไรเข้ามากระทบ อย่าไปเซนซิทีฟกับมันมากนัก ทำตัวให้หนักแน่น ทำใจให้หนักแน่น แล้วผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษา อาจจะเครียดในเรื่องของการเรียน มีความกดดันรอบด้าน ต้องสู้ต้องเข้มแข็งไว้นะคะ ปัญหาที่เจอตอนนี้อาจจะยิ่งใหญ่สำหรับเราค่ะ แต่ให้รู้ไว้ว่าชีวิตต่อไปข้างหน้า เราต้องเจออะไรอีกเยอะ เจอคนอีกมากมาย เพราะฉะนั้นผ่านปัญหาตรงนี้ไปให้ได้ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ การเงินอาจจะต้องประหยัดหน่อยนะคะ ช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรต้องควบคุมกันให้ดี คิดให้รอบคอบถี่ถ้วนนิดนึง ถ้าเราจะไปทวงหนี้โอกาสจะได้ก็ค่อนข้างยากนะคะ หรือถ้าเราจะไปหยิบยืมใครในช่วงนี้ก็ยากเช่นเดียวกันค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ไม่ค่อยหวานกันเลยค่ะ ต่างคนต่างไม่ค่อยสนใจกัน ไม่มีเวลาให้กัน มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด อาจจะใช้เวลาไปกับการทำงานมากเกินไป จนลืมใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่ายค่ะ อีกอย่างก็เป็นไปได้นะคะว่าการห่างกันก็อาจจะเป็นเพราะระยะทางก็ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องลองพิจารณาตัวของคุณเองค่ะว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า ก็ให้ปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนค่ะ แล้วสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด เป็นไปได้นะคะว่าคุณอาจจะเจอคู่จากการเดินทาง เช่น เดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปสัมมนาที่เกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะฉะนั้นคุณต้องพัฒนาตัวคุณเองให้ดูดีนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมต้องพร้อมตลอดเวลานะคะ สุขภาพ ระวังเรื่องของการใช้สายตา การล้าของสายตา ถ้าคนที่ทำงานออฟฟิศอยู่ ก็ระวังนะคะ การที่เราจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานเกินไป จะทำให้สายตาเรามีปัญหาได้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นผู้หญิงให้ระวังเรื่องของก้อนเนื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าอกหรือที่มดลูกนะคะ ก็ให้ไปตรวจสุขภาพกันด้วยนะคะ โชคลาภก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่ค่ะ โดยเฉพาะร้านที่มีคนมุงดูกันเยอะๆ แผงใหญ่ๆ ให้เลือกซื้อร้านแบบนี้นะคะ ตัวเลขนำโชคของคุณคือเลข 2 หรือเลขเบิ้ลค่ะ